เจ้าของว่าอากาศเนี่ยมีน้ำหนักบ่ฮึ
เฟิร์นคิดว่ามีอยู่นะ สังเกตบ่เวลาเขาตากผ้าอยู่บ้าน ลมก็ยังพัดผ้าเขาปลิวหนีได้เลย เมื่อกี้ลมพัดมานิกผมนิกยังปลิวเลย
แต่เขาว่ามันบ่มีเด้ เวลาเขายืนเขานั่งเขาเฮ็ดหยังเขาก็บ่หนักสิแหมเขาจะสบายชิวๆจั่งซี้แหมเขาว่ามันบ่มีดอก
ว่าซั่นเราก็ลองมาพิสูจน์กันเบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่มีเนาะ
เขาก็อยากรู้คือกัน
ปะ
ปะ
เพื่อนๆคิดว่าอากาศมีน้ำหนักไหม การทดลองต่อไปนี้จะทำให้เพื่อนๆทราบว่าอากาศมีน้ำหนักหรือไม่
ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะพี่เฟิร์น
ก็จะมีเทปกาวนะคะ แล้วก็เข็มหมุด เทปใส หลอด2อัน กรรไกร แผ่นโฟม และลูกโป่งค่ะ
แนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ เราก็มาทำการทดลองกันเลย
ค่ะ อันดับแรกนะคะนำแผ่นโฟมและเข็มหมุด นำเข็มหมุดเจาะกึ่งกลางที่แผ่นโฟม อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนำหลอดเสียบเข้าไปใต้เข็มหมุด ต่อไปนำเทปกาวนะคะ ติดเพื่อยึดฐานจากหลอดและแผ่นโฟม ในขณะที่เราติดเราต้องสังเกตให้อยู่กึ่งกลางเพื่อให้ฐานของหลอดเท่ากันค่ะ ขั้นตอนที่3นำหลอดอีก1อัน มาเจาะรูกึ่งกลางให้เป็นเหมือนลูกไม้กางเขนแบบนี้ค่ะ จากนั้นสังเกตคานทั้งสองให้เท่ากันค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลูกโป่งที่เราเป่าไว้สองลูกให้มีขนาดเท่ากัน ไว้ทั้งสองข้าง สังเกตดูได้นะคะว่าให้มัน ลูกโป่งทั้งสองเท่ากัน
จากนั้นนำเทปกาวมายึดของเชือกของลูกโป่งทั้งสองข้างเพื่อยึดติดกับคาน
ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราติดเทปใสลงบนลูกโป่งใบในใบหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่เราเลือกที่จะติดข้างนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราใช้เข็มหมุดเจาะตรงบริเวณที่เราเอาเทปติดตรงผิวลูกโป่ง ค่อยๆนะคะ ระวังลูกโป่ง ขั้นตอนต่อไปยังไงคะพี่เฟิร์น
เราก็ นำเข็มหมุดที่เจาะอยู่ ออกจากลูกโป่งค่ะพี่กล้วย
ค่ะหลังจากที่เราเข็มหมุดออกแล้วนะคะ เราก็สังเกต ว่า
แล้วก็เอาไป
จากการทดลองเราจะเห็นได้ว่าลูกโป่งที่ถูกเจาะรูจะยกสูงขึ้น ซึ่งก็หมายความว่าลูกโป่งอีกด้านหนึ่งมีน้ำหนักมากกว่า จากการทดลองนี้เราจึงสามารถสรุปได้ว่าอากาศมีน้ำหนักค่ะ